ป้าน้าอาทุกคนนะครับ มาแล้วนะครับ อาจารย์กอนะครับ ม้าสีหมอกนะครับ ลาภลอยนะครับงวดนี้ให้ตัวไหนนะครับ มาดูนะครับผม คำเตือนนะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณนะครับ ในการรับชมนะครับ ทางช่องนะครับ ไม่ได้สนับสนุนนะครับ การเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิดนะครับ เราเป็นแค่แนวทางหวยรัฐบาลเท่านั้นนะครับผม ดูแล้วชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดกระดิ่งข้างล่างนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะครับ มาดูนะครับ อาจารย์กอนะครับงวดวันที่ 16 เดือน 4 ปี 64 นะครับ เด่นบนนะครับได้กับ 2 กับ 6 นะครับ เด่นล่าง 5 กับ 7 นะครับผม 2 ตัวก็จะมีต่อไปนี้นะครับ 2 6 2 5 4 7 5 9 6 4 6 5 6 7 7 6 7 5 7 9 9 7 นะครับ ระวังนะครับเบิ้ลนะครับ 2 2 4 4 7 7 นะครับผม อาจารย์กอนะครับงวดวันที่ 16 เดือน 4 นะครับ 64 นะครับผม มาดูม้าสีหมอกนะครับ ม้าสีหมอกนะครับบนนะครับเด่นนะครับ 4 กับ 6 นะครับ 2 ตัวก็จะมีอย่างต่อไปนี้นะครับ 40 49 60 69 นะครับ ล่างนะครับ 32 36 72 76 นะครับม้าสีหมอกนะครับงวดประจำวันที่ 16 เดือน 4 ปี 64 นะครับบนนะครับ มาดูลาภลอยนะครับ ลาภลอยบนงวดนี้นะครับ ให้นะครับเด่น 5 4 6 4 นะครับ 3 ตัวก็มี 7 5 3 7 6 3 5 3 5 1 5 7 นะครับ 6 7 6 1 6 3 นะครับ ล่างก็ 6 7 2 7 6 2 6 5 6 6 2 6 2 5 นะครับ ลาภลอยนะครับ ก็ให้ตามนี้นะครับ ชอบก็แคปไว้นะครับ ไม่ชอบก็ผ่านนะครับผม มาดูตัวเลขนะครับ คนที่ซื้อเยอะที่สุดนะครับงวดประจำที่ 16 เดือน 4 นะครับ ปี 64 นะครับ ได้ต่อไปนี้นะครับ อันดับที่ 1 ได้แก่ 64 นะครับ อันดับที่ 2 ได้แก่ 89 อันดับที่ 3 นะ 29 อันดับที่ 4 นะครับ 95 อันดับที่ 5 นะครับ 82 อันดับที่ 6 นะครับ 96 อันดับที่ 7 นะครับ 99 อันดับที่ 8 นะครับ 13 อันดับที่ 9 นะครับ 56 นะครับ อันดับที่ 10 นะครับ 58 นะครับผม ชอบตัวไหนก็แคปไว้นะครับผม ไม่ชอบก็ผ่านนะครับ มาดูนะครับ ฟันธงนะครับ ป้อมมือด่วนงวดนี้ให้นะครับ บนนะครับ 864 นะครับ 64 นะครับ 2 ตัวก็ 64 นะครับ ข้างล่างนะครับ 16 40 41 50 นะครับความรวนให้หัวนี้นะครับ ข้างบนนะครับ 8 6 4 6 4 ล่าง 16 40 41 50 นะครับ ชอบก็แคปไว้นะครับ ไม่ชอบก็ผ่านนะครับ ไม่มีใครรู้หวยจะออกตัวไหนนะครับผมคำเตือนนะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ โปรดใช้วิทยาณนะครับในการรับชมนะครับ ทางช่องไม่ได้สนับสนุนนะครับ การเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิดนะครับ เราเป็นแค่แนวทางหวยรัฐบาลเท่านั้นนะครับผม ดูแล้วชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดกระดิ่งข้างล่างนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับ วันนี้นะครับก็ขอให้ทุกท่านนะครับ โชคดีทุกคนนะครับรวยๆปังๆนะครับ มีชวนเงินเยอะๆนะครับ วันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ